นี่ โอ้โหพี่ขยันแต่เช้าเลยนะนี่ บรรยากาศ โชคภคินฟาร์มเชียงรายครับตอนเช้า มาแล้ว ขยันแต่เช้าเลยครับพี่
สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วย
โอ้เดี๋ยวนี้เห็นเอาแต่ลูกพ่อออกไปตีมีผลงานหลายตัวแล้วทำไมถึงชอบเอาลูกพ่อไปตีครับเดี๋ยวนี้
คือที่เราเอาลูกเพาะไปทีเนี่ยไปชนเนี่ยเพื่อจะ หนึ่งก็คือเพื่อพิสูจน์สายพันธุ์ด้วย สองก็คือเพื่อ ดูจุดเด่นและจุดด้อยของตัวเองนะครับ เพื่อในการพัฒนาเนี่ยเราเป็นนักพัฒนาอยู่ละ การทำไก่เพื่อที่จะออกไปชนได้จริง ที่นำมาลูกเพาะไปชนก็คือ อยากรู้ว่ามัน ของเราเนี่ยมันชนจริงจริงได้ไหม เวลาไปชนจริงในสนามเนี่ย ทุกคนเนี่ยเอาไก่เก่งไปหมดเลย เอาแต่ตัวเก่งไปเนี่ย ใช่อยู่เราอาจจะเป็นตัวทำเขา แต่ว่าเราต้องดูไก่เราว่า เวลาทำเนี่ย ทำได้เก็บได้ แต่เวลาโดนนะได้ไหมกระดูกโครงสร้างก็สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปตีเนี่ย ตีเขาตัวเดียวได้ แต่ถ้าเขาทนได้ล่ะ แล้วพอเวลาเราโดนทนได้ไหม เพื่อที่จะ พิสูจน์ไก่ที่เราเพาะออกมาแหละชนได้จริงไหมลูกค้าแบ่งไปแล้ว มันต้องดีแค่ไหน หาจุดเด่นจุดด้อยของตัวเอง เพราะเดี๋ยวนี้คนพัฒนาไก่เนี่ยค่อนข้าง เยอะมาก เยอะแล้วก็ต่างคนก็ต่างพัฒนาแบบออกมาในแนวของตัวเองแล้วก็ สไตล์ของตัวเอง เราก็อย่าลืม หมั่นพัฒนาสายพันธุ์ของเราด้วย ก็ประมาณนี้แหละ
แล้วอย่างบางตัวเนี่ยถูกใจมากเลยครับถึงต้องนำเข้าเลย
ต้องซื้อไก่ดีก็ต้องนำเข้าอยู่แล้ว โดยธรรมชาติ ถ้าเราอย่างผมเจอตัวดีผมก็จะซื้อเข้ามาเลย ราคาก็อยู่ที่อยู่ที่เจ้าของไก่นั่นแหละถ้าเขาจะเขาแบ่งไหมราคาพอใจต่างคนต่างพอใจซื้อมันก็ต้องซื้อ ถ้าผมเจอตัวดีผมก็จะเก็บเก็บเลยต้องต้องซื้อไว้ เพราะตัวดีไก่ดีมันก็อย่างว่าแหละ มันไม่ได้หาง่าย ๆ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาแบบ เยอะถ้าทำมันเยอะขนาดนั้นคงไม่มีใครซื้อไก่กัน ตัวดีเราเห็นแล้วก็ต้องเก็บต้องเก็บอยู่แล้วในเรื่องเรื่องตัวดี บางตัวเก่งเลยเข้าตาเรามากเลย แล้วก็ซื้อไว้ แล้วค่อยมาไล่ดู อีกทีหนึ่งเพราะว่าไก่มันไม่เหมือนอย่างอื่น ไก่มันจะจ่าย ลูกเนี่ยไม่แตกต่างกับพ่อมาก อยู่ที่เราจับ สายพ่อและสายแม่ใส่ ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าแค่นั้นเอง ฝากติดตามด้วยนะครับ โชคภคินฟาร์มเชียงรายชมบรรยากาศตอนเช้านะครับ